เจ้ามาที่จากตาย เจ้าจงคืนเมื่อตายในเมืองแก้วปานเสไสยมตุนตาลานครภาวดี ลานดานกูพี่จากพิตาภาษา ต่างเสงลักษากร อันภาวนาพิเนตพิจารณา แล้วกุมพิจาง ตีหลงคำมาใส่เจ้าสบู่ต่างๆนานา บ่ห่วงเกี่อ้อยโหมเล่นจานลานนานามีตอนว่าโหมราชสี จำมาเล มอมมางเห็นอมไต เป็นเครือลายมังกรเลือลายหลากจากภาคและองศา โหมนางคนสาราชหอเอินเบนแอนละหูบน้องเขียนแลนลุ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 แลนยุงละยุงนกกันสาลีเด้งเรื่องก่อนลาเวบ นกแก่เต่าเปืองปีเขียวสี กินนาลีกินนาลอนลายมังก่อนกวางตื่นนำ พ่อป่าตื่นบ่อนซื่นสมการ มี เลือนลายแตนภาคแสนหูบนาคและนาเข โหภาเท และ สั่งมาสาพังงานมนเสือเสียง หูผู้หญิงอันงามงามมาอยู่แย้มแย้มมีแต่สายจูบแก้มเมนเสียง แย้มแย้มแล้วพัดเล่า เสยสมศรี มีพลันมา บอนสองมาใส่เจ้า แม่จอมใจ โหมเมงไหล เดียลานดาดคือวันมากเนื้องน้องจวงจันหอม มาใส่เจ้าแม่จอมใจ ห่มแมงแรงเดียลานดาดคือวันมากเนื้องน้องจวงจันหอมมาใส่เจ้าหอมทั่วเท่าปะเสใส ตุติยามนติเมนลายแสนเสียง ก็จะเกิดมีแก่เจ้าจอมมิงเมืองขวางเหตุดังเลือนนำเจ้ามา ที่เอ มาตายในกลางหลวงดอนป่าไม้ ป่ากูพี่นี้ไว้ต้นเดียวในไผ่เขียวทำเทือนหาผู้มา เป็นเพื่อนพร้อมพอสอง กูพี่นี้จากสิปองเอานางเข้าใส่ ใน โลก จากสิแม่นนา คนใด เด จากสิมาซอยกูพาไม่ให้มันแตกเป็นหลวง คนใด เด จักมาจมหัวแม่มาที่ กำพานำ คนใดเดจังมาลังหาแม่อุดรจากสิแม่นา คนใด เด จักมาเอาผมแม่มาที่ กอดเขา นำ คนใดเดจังมาลังหาแม่จอมนางกูพี่นี่ก็บอกอ้างว่าจากป่าจากว่า ไว้เหนือพลานเดียนดูเป่า กูพี่นี่ก็เอาหัวเขา เสร็จน้ำตา ดังเลินให้หานาง ห่างให้แขนข้างที่อกเดีย ทวงฟังฟังกะกุนแหงเดวดังลือสาเจ เพียงหวานนางแก้วมรณะตาย ก็พี่เล ตั้งแห่งแต่นี่เมื่อนางกูพี่นี่จักเป็นกำพา ห่างมาอยู่ใต้ตอมมา กูพี่นี่จากความเหลืองแหล่แดดใหม่ เพราะว่าหาลูกไม่มา สานกันกูคิดถึงข้านิ่งนางน้อยนาใจเพียงขาดใต้ตอมเพราะว่าแม่จอมใจเจียลาจากกำพามภาคไปไกลเมื่อได้พญาบรมเสียสนใส นำรีพ้นมาหอนละโยธา นามเอาหาพี่น้อง นำเมื่อสู่ห้องเมืองแก้ว นำป่าเส ใส สาวป่าไว้เมืองยิง ฝูงพี่น้องเขาก็จึงถามหา ฝูงมุลงเอาอา เพิ่นก็จึงถามข่าว ว่าอีนางยอดแก้ว มานำก็บ่ได้ กูพี่นี่ก็ก้มหน้าให้ บอกข่าวกาวานางตายเจ้าสังสิมาตายในกลางดงพงปาน มหา ที เอ ฟ้าปีนี้เป็นกำผานอนแหลงคู่บ่มี ตั้งแต่กี้ พี่ยังเลี้ยวเห็นน้ำฟ้า ละยา ลูกน้อยอ่อน